ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนนะคะเราจะถ่ายคลิปก่อนที่เราจะไปกระโดดหอนะคะ
อีเนยไหมวะเนย
อีมายอ่ะ
อีไวไปแล้ว
อ้าว
ต้องอ่าน
เอ้าแรงมากพี่สาวไม้แรงมาก
ทำไมไม่เจอกับเราวะ
เราไม่เจอไม้นะคะทุกคนเราถามเพื่อนไม้แล้วเพื่อนไม้บอกว่าไม้ศูนย์
ไม่มันหนี ตอนนี้ฮะเรากินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเอาจานไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่มะเหมี่ยวนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปต่อแถวนะคะเพื่อจะขึ้นรถใช่ไหมเราจะไปกันต่อหอถูกป่ะ โดดแล้วโดดบันไดค่ะไม่ใช่โดดหอ Let's go ไป
ทุกคนคะตอนนี้ก็คือสวยละใช่ไหมวายา เรา
สวยแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปโดดหอแล้วทุกคนเร็วมาก เราเพิ่งถ่ายตอนที่เรากินข้าวเช้าเมื่อ5 นาทีก่อนนี้เองค่ะทุกคน
ไม่ใช่เนี่ย
ความรักจากแม่ มึงเครียดเนี่ย มึงรู้สึกไงมั่ง ไปโดด เพื่อนอะไรวะ
Live for my mom.
ความฮักจากแม่บอกเคยแค่ผู้สาวยุคใหม่
โยไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไปศูนย์ฝึกมท42ครับ ไปกระโดดหอครับ
ทุกคนคะเราเจอไม้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถกันแล้วทุกคนตื่นเต้นมากบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเจอไม้ตอนขึ้นรถสองแถว
เฮ้ยรถสองแถวนะ
รถบัส
เออ
รถบัส
มันคือรถบัส
รถบัส
ผมไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ประธานบริษัทเพอ อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe นะคะ
เป็นดารา
อ๋อโอเค
ลงยูทูบก็โผล่เลยเดี๋ยวไปตัดต่อ
เดี๋ยวไปตัดให้นะคะแต่ว่าหน้าดำนิดๆจริงไหม
ไม่เป็นไรดำอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวขึ้นไอจีให้นะคะ
ติดตามยัง
โอเค
เคยเห็นนะ 25 26 27 28 29 10 ไม่ตื่นเต้น เมียวเมียวเต็มตัว
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกแล้วทุกคน แอบถ่ายนะคะแอบถ่ายนะคะ
Came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy, 'cause this is how we do. We'll go dancing in the club on a Saturday night. Go driving down Sunset, feeling alright, yeah. Doing anything we like. We'll go cruising down the beach till the morning light. So wild and free, feeling so alive, yeah. Doing anything we like. We on that, go dance.
มาเมียวมาเมียว ไปมาเมียว
มาเมียว มาแล้วมาแล้ว
เดินเลยเดียว
ย่อแล้ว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  เฮ้ยเอาละ พร้อมแล้วพร้อมแล้วโดนแล้วโดนแล้วไปแล้วไป
เป็นไงบ้าง นนท์
สบายดีครับผม
ก็สนุกครับ
สนุกครับ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปติดไอ้นี้ เครื่องหมายอะไรเขาเรียก
เครื่องหมายโดดหอ
เครื่องหมายไอ้โดดหอ ใช่ใช่
ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้เหรอเออฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะโผล่มาตอนที่มีแล้วใช่ไหมเบน
Yeah.
ย่าว่า
We feeling ourselves in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy.
This is how we do. Dancing in the club on a
อุ้ยได้แล้ว เร็วไหนวะเอาเสื้อ
แล้ว ไม่ใส่ที
นี่ได้ปีกแล้วเว้ย ดูแม่ดิอ๋อวัยรุ่นติดปีกครับผม
ได้แล้วครับ
เออ
โคตรหล่อโคตรโก้อะ เจ็บมากครับนิ้ว เจอกันปี3หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะ
ครับผม
ทุกคนคะยังไม่ได้ปีกค่ะ
คนหล่อประจำรถ
โดดได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
จะไม่ได้เว้ย
กำลังปักกำลังปัก
มีคนหล่อดูนะดูนะผมคนหล่อ
เออคนหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อก้าวครับ
เออตอนนี้นะคะเราปักจุดเอ้ย ปัก
ปักปีก
ปีกเสร็จแล้วนะคะเรากำลังจะไปสวนอาหารกัน
ใช่ค่ะทุกคน เราไม่กรี๊ดเลยทุกคนสักแอะหนึ่ง สนุกมาก
ไม่กรีดบ้าอะไรเสียงดังแต่เพื่อนนะคะ
สนุกมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองนะคะแบบว่าเรียนรอดอเป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆใช่ใครที่ไม่เคยนะก็ลองดูค่ะทุกคน
ใช่นี่ปี3แล้ว
I came here to party.
นี่คือสิ่งที่เราได้นั่นก็คือ
ใช่
น้ำ15 บาท
ทุกคนอย่าว่ามันแพงแล้วมันก็ตามราคานะคะ15
นี้5 บาท
บาท โอเคค่ะตอนนี้เราได้เงินใหม่อีกแล้วนะคะ100 บาท
ไปปล้นเพื่อนมาโอ้
แล้วก็ ไปปล้นคนอื่นมาอีก5 บาท
นี่นะฮะของกลับบ้านไป
ไม่คุณเอาขึ้นมาสิขึ้นมามีอะไรบ้างอ่ะ
มาม่า
มา
กับ
ว้ายลูกม่วง
มะม่วงทั้งหมดนี้20 บาทนะคะกำลังจะกลับ
ไม่ใช่เงินเราค่ะ
ไปขโมยตังค์เพื่อนมานะคะเพราะว่าตังค์เราหมดแล้ว
ใช่ถ้าเพื่อนมาดู
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาร
บ
ถบัสกัน
อกเพื่อนถ้ามาดูคลิปนี้ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะไม่ใช่กำลังจะกลับนะคะกลับเลยค่ะ
Came here to party. I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday.
ทุกคนคะตอนนี้เราถึงโรงเรียนอย่างสวัสดิภาพ
How we do. We'll go dancing in the club on a Saturday.
เย้ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้เราก็ลงไปกินกันจิบบ้านนะคะเพราะว่าเราหลบเรียนแล้ว
ใช่เหนื่อยมากทุกคนร้อนมากใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์ subscribe
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
งง